มื้อนี้มารับพันธุ์ปลาไปปล่อย หน้าสระลุงพวนครับ คลองใหญ่พันธุ์ปลา เอาล็อตแรกพี่น้อง ลุงพวนปลาเคีย เอาปลาตะเพียน ปลาปากนางมาปล่อย กับปลาแรดเนาะ เอาล็อตแรกลงหกถุงก่อนพี่น้อง ล็อตแรก ล็อตแรก ล็อตแรกก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาอีกล็อตหนึ่ง อาทิตย์ละล็อต อาทิตย์ละล็อตครับ ปล่อยเทื่อเดียวบ่ได้ มันสิอังสระ อ่ะ ปลาเคียปล่อย ดึงปุดเลยไหมครับ เออ หั่นละ <laughs> บ่ปุดบ่ โอ้ย เขาดึงเทื่อเดียวตรุดออกมาเลยเด้
บ่เด้ ธรรมดามันก็เป็นจังซั่นนะ แต่ว่านี่มันคือบ่ปุด
อ่ะ เดี๋ยวลุงพวนไปปล่อยก่อน
มาปล่อยกันนะ
เทลงมา บึบบึบ เลือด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  โอ้โห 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 เอา เอา เอาสัก 10,000 โตก็พอ สระนี่ โอ้ย
ไปเนี่ย
เท่คักเท่เนี่ย แต่อันนี้
เท่คักเท่เนี่ย แต่อันนี้ได้ฮอดหอยบัดนี้ ได้หอยตัวหนึ่ง โอ้
เออ
สำรวจเสียงหอย
มาเนี่ย ลุงพวนปล่อยนำเนี่ย มาพี่ เอาถือกล้องให้แน่นี่ เอา ปลาเคีย
มา ไป
ถือไว้ ถือไว้ ลุงพวนปล่อยปลาแรด
ว้า มีการมีปลาแรดแต่น้อย
มา มา ไงเลยเด้นี่ โอ้ โอ้ย ปลาตะเพียนได้นี่ เรียกปล่อยปลาหน้าแล้ว ลุงพวนปล่อยปลาตะเพียนบัดนี้ โอ้โห วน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 อยู่ อ่ะ
เออ เอา
เออ ไป นี่เร็ว ตัวเร็วๆ แพร่ออกแม่แพร่ลูก หลายๆ
อีก กำลังเรียนหาพ่อใหญ่อยู่ มันสิหลายชั่วโมง
ปลาเขือปล่อย อู้ ปลาตะเพียนมีแต่ตัวงามๆ เลย
โอ้ย มันไปเป็นเพียเลยตัวนี้
โอ้ย ก็อยู่นำกันนั่นล่ะ มันบ่ไปไสดอก เอา เอา พ่วน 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 ปึ๊บ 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 บึ้ม
โอ้ย เพิ่นแล่นหากันเด้บาดนี้
ครับพี่น้อง
ปานนี้ตัวนี้แม่
อาทิตย์หน้ามาอีก ปล่อยให้มันได้ถึง 10,000 ตัวให้ได้ สระนี่
ใส่ละ เป็นแพเป็นแพไปใส่
เดี๋ยวเอาอาหารลงให้กิน
เดี๋ยวก็เข้าเมื่อยกันมา
สาพุ่นปลานิลปลาตะเพียนปลาล้อม ล้อมนั่นเบิดอยู่ เมื่อออกแม่แพร่ลูก โอ้ย หลายเดี๋ยวไปหว่านอาหารให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวปล่อยปลาหมู่นี้แล้วก่อน